ต่อไปสังขาร สังขารก็คืออสังกับสสังใช่ไหมคะ สังขาริก อสังขาริกกับสสังขาริกใช่ไหมคะ ถ้าว่าโดยจิตที่เป็นอสังขาริกนี่น่าจะนับง่ายกว่านะ อสังขาริกเนี่ย อันนี้เป็นอสังขาริก เอาอย่างนี้อกุศล12เป็นสสัง5นี่นะสสังอยู่นี่ค่ะ เนี่ยโลภะมูลจิตดวงที่2กับดวงที่4ดวงที่6กับดวงที่8อันนี้เป็นสสัง แล้วก็โทสะมูลจิตดวงที่2เนี่ย เป็นสสังไอ้นั้นถ้ามองสสังก็คือเนี่ยสลับอย่างนี้นะ ในอกุศลจิต12นะคะ ถ้าเป็นจิตที่ถูกชักชวน นะสสังขาริกังเนี่ยก็คือนี่นี่นี่แล้วก็นี่นี่ เห็นนะฮะนอกนั้นเป็นอสังขาริกหมดเลย เข้าใจนะคะ ส่วนอเหตุกจิตเนี่ยเป็นอสังขาหมดเลยค่ะอสังขาริก โอ้ ใช่ไหมขออภัยค่ะ
อืม
คุณลุงเห็นไหมฮะ อเหตุกจิต
ครับ
อเหตุกจิตเป็นอสังหรือสสังคะ
อสัง
เป็นอสังขาริกนะคะ เป็นอสังขาริกัง
เพราะว่า ไม่มีการชักชวน
ค่ะ การเห็นครั้งหนึ่งไม่ต้องชวนค่ะเขาเห็นด้วยอำนาจของเหตุอื่นนะคะ หนังสือหน้า29นะคะถ้าว่าโดยอสังขาริกมี37เนี่ย โลภะมูลจิตดวงที่1กับดวงที่3ดวงที่5กับดวงที่7โทสะมูลจิตดวงที่1โมหะมูลจิต2ดวงเลย อเหตุกจิต18มหากุศลจิต มหาวิปากจิตมหากริยาจิตดวงที่1กับดวงที่3ดวงที่5กับดวงที่7อันนี้จิตเป็นอสังขาริก เราจำอย่างนี้เนี่ยคนที่เขาเรียนสอบเขาจะไม่ค่อยจำในนี้ค่ะเขาจะเขียนแผง เขียนแผงแล้วเขาก็จะจำบนแผงเลย แล้วเขาก็เอาอ่างเสืออ่างเสือลงไป
อส
อสอสอนั่นแหละ คือเขาจะจำว่าอ่างเสืออ่างเสือทีนี้ก็มานับดูว่าอ่างเนี่ยมีกี่ดวงเสือมีกี่ดวงอย่างเงี้ยนะ ระหว่างอ่างกับเสือไหนมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาจำที่น้อย นอกนั้นเป็นที่เหลือนะสมมติอ่างมีน้อยกว่าเสืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อ่างมีเท่าไหร่ฮะอ่างมี37ใช่ไหม เสือมี84ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็ส่วนมากก็จะจำอ่างมากกว่านะอ๋ออ่าง37ดวงนอกนั้นเป็นเสือหมดเลยนะคะเป็นสสังขาริกหมดเลยนะจิตที่ถูกชักชวน นะอันนี้ในส่วนของ การทบทวนจำแนกจิต121เป็น9ใน พอได้นะคะ เนาะผ่านหูผ่านตาบ้างเนาะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ
ไม่ค่ะทบทวนแล้วค่อยดีขึ้น
<laughs> ก็สลบไปตั้งหลายวัน <laughs> ปีใหม่มาขั้นสลบหลายวันเลยนะ ฟื้นละนะ เอาละนะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องของเจตสิกนะคะ เปิดหน้าถัดไปเลยนะคะ หน้า30ค่ะต่อจากที่อสังขาริกสสังขาริกตะกี้ หนังสือหน้า30
ลบไปไหมคะ ลบ
ดูนะคะดูแผงเจตสิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจตสิกมีทั้งหมด52 แบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ค่ะ มีอัญญสมานะเจตสิก13อกุศลเจตสิก14ดูตามไปด้วยนะคะโสภณะเจตสิก25อันนี้คือในส่วนของเจตสิก52นะคะแบ่งเป็น3กลุ่ม มีชื่อว่าอัญญสมานะเจตสิก13อกุศลเจตสิก14โสภณะเจตสิก25เราจำกลุ่มใหญ่อย่างนี้ให้ได้นะว่า52นั่นน่ะ ท่านแสดงเป็น3กลุ่มใหญ่ นะคะทีนี้นำ3กลุ่มใหญ่แต่ละกลุ่มนั้นน่ะมาแตกขยายอีกนะฮะแตกขยายออกมาอีก อัญญสมานะเจตสิก13แบ่งออกเป็นอีก2กลุ่ม ชื่อว่าสัพพจิตตสาธารณะเจตสิก7และปกิณณกะเจตสิก6อันนี้ออกมาอีกใช่ไหมคะ สัพพจิตตสาธารณะเจตสิก7มีชื่อว่าอะไรบ้างนะมาดูด้วยกันนะฮะ ผัสสะเวทนา สัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการ เอาชื่อพวกนี้เนี่ยว่าโดยชื่อก็อยู่ในหนังสือ นะแต่ว่าโดยสภาวะธรรมเนี่ยอยู่ในว่าโดยบุคคลก็คืออยู่ในตัวเราเองนะคะ สภาวะเหล่านี้มีกันทุกรูปทุกนามนะฮะ ปกิณกะเจตสิก6มีชื่อว่า วิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปีติฉันทะ นี่ชื่อเขาก็แตกออกมาอีกนะคะ สิ่งเหล่านี้เรียกว่า อัญญสมานะเจตสิก13นะคะ ต่อไปอกุศลเจตสิก14อกุศลเจตสิก14มีโมจตุกะเจตสิก4โลติกะเจตสิก3โทจตุกะเจตสิก4ถีทุกะเจตสิก2วิจิกิจฉาเจตสิก1มีกี่กลุ่มฮะ
ห้า
มี5กลุ่มเล็กๆนะฮะและหลังจากกลุ่มพวกนี้แล้วก็ยังมีตัวเล็กซ่อนอยู่อีกนะฮะมาดูโมจตุกะเจตสิก4มีโมหะอหิริกะอโนตปะอุทธัจจะ อันนี้มีรวมได้4กลุ่มหนึ่ง มากลุ่มที่2เรียกว่าโลติกะเจตสิก3ก็คือโลภะทิฏฐิมานะ นะนี่อีกกลุ่มหนึ่ง ลงมาโทจตุกะเจตสิก4คือโทสะอิสสา มัจฉริยะกุกุจจะ นี่กลุ่มหนึ่งเป็นโทจตุกะ4ต่อไปคือถีทุกะ2มีถีนะกับมิทะถีนะกับมิทะง่วงเหงาเสื่องซึมต้องอยู่ด้วยกันนะ เธอไปไหนฉันไปด้วยนะ วิจิกิจฉามี1ก็คือวิจิกิจฉาอันนี้คืออกุศลเจตสิก14นี่คือกลุ่มของอกุศลเลยนะฮะ เจตสิกเหล่านี้จะต้องไปอยู่ใน จิต12ดวงแบบประปรายเลยนะฮะ จิต12ดวงก็คืออกุศลและจิต12นั้น จะต้องมีอกุศลเจตสิก14นี้เข้าไปอยู่ประปรายทั่วไปใน12ดวงนั้นเข้าใจนะคะ ต่อไปโสภณเจตสิก25มีอยู่ 3-4 กลุ่มค่ะ คือโสภณสาธารณะเจตสิก19วิรตีเจตสิก3อัปปมัญญาเจตสิก2ปัญญินทรีย์เจตสิก1อันนี้คือโสภณเจตสิก25ในแต่ละกลุ่มนั้นก็จะแยกตัวย่อยออกมาก็คือโสภณสาธารณะเจตสิก19ก็มีศรัทธา สติหิริโอตัปปะอโลภะอโทสะตัตระมัชฌตตา กายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิกายละหุตาจิตตละหุตา กายมุทุตาจิตตมุทุตา กายกัมมัญญตาจิตตกัมมัญญตา กายปาคุญญตาจิตตปาคุญญตา จบแล้วนะฮะอันนี้19ดวงนะชื่อว่าโสภณะสาธารณะเจตสิก19วิรติเจตสิก3ก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะมี3นะฮะมีเป็นสัมมา3อัปปมัญญาเจตสิก2คือกรุณาและมุทิตา2อย่างนี้ชื่อว่าอัปปมัญญานะ ปัญญินทรีย์เจตสิก1ก็คือตัวปัญญา รวมทั้งหมดนี้ชื่อว่าโสภณะเจตสิก25นะนี่เราจะต้องเรียนเรื่องพวกนี้กันแล้วนะ <laughs> เป็นยังไงคะคุณครู
ยาก
<laughs> คุณลุงคะยากไหม ไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยาก ต้องอย่างนี้ง่าย <laughs> ใช่ง่าย
ง่าย ง่าย
แหมสวนทางจังเลยนะ
ง่าย
โอ้ยรู้สึกว่าสับสนสภาวะนะถ้าอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องของเจตสิกกันเนี่ยเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะคะไปเตรียมก่อนนะ
แก้มืนใช่ไหมแก้มืนเตรียมได้ค่ะเอาความมึน
เชิญค่ะเชิญไปเตรียมก่อนนะเตรียมใจกันนะ
โยนความมึน จะโยนความมึน
พักกันก่อนค่ะ